สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ สวยหวานจนลืมภาพเดิมไปเลย จอยภรรยาหลวง บุกงานแต่งสามี เชื่อว่าหลายคนคงจำได้ดีกับเหตุการณ์ภรรยาถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามี ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่โด่งดังมากทีเดียวในปี 64 ที่ผ่านมา นางสาวนิภาพันธ์หมู่แก้ว หรือจอย เมียหลวง ยืนหนึ่ง ที่บุกไลฟ์สด ถือทะเบียนสมรส ก่อนจะเข้าไปในงานแต่งของบ่าวสาวคู่หนึ่ง ซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือสามีของเธอเอง และล่าสุด ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณจอยด้วยครับ หลังโพสต์ความสำเร็จ ระบุว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ ฝันที่เป็นจริง ในที่สุดก็ทำได้สักที ส่วนเรื่องความสวยนั้นคงไม่ต้องพูดถึงลืมภาพเก่าไปได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ